คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคะ คือ แม่ฉันนะคะ ตอนเนี้ยแม่ฉันไม่สบายหนักมากเลยอะค่ะคุณ ฉันต้องไปซื้อยาให้แม่อะค่ะ ถ้าฉันเรียกรถอะฉันกลัวเงินฉันจะไม่พอค่ายาแม่อะค่ะ คุณ ฉันขอติดรถคุณไปลงที่ตลาดได้ไหมคะ คุณ นะคะ นะคะคุณ
ได้สิได้สิ เดี๋ยวคุณขึ้นรถเลยนะ
นี่ แกทำอะไรของแกให้ไอ้ขี้ข้า ที่บอกนะว่าแกเจ้าอีเนี่ยมันมานั่งที่รถคันเดียวกับฉันอ่ะฉันไม่เอาหรอกนะเอาขอทานมานั่งกับฉันเฮ้ย อีกอย่างเนี่ยมันก็รถของฉันฉันไม่ให้ใครมานั่งหรอก
คุณนายครับ คุณนายก็เห็นไม่ใช่เหรอครับว่า แม่เขาอะไม่สบายหนัก เขาจะเรียกรถไปเองอะก็กลัวเงินค่าซื้อยาไม่พออะ คุณนายครับ อะไรที่เราช่วยเหลือเขาได้อะก็ช่วยๆไปเถอะนะครับ แค่ไปส่งเขาหน้าตลาดนี้เองอะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายสักหน่อยอะ แถมคุณนายอะยังได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับได้บุญอีกต่างหาก
นี่ไอ้ขี้ข้า ฉันน่ะจ้างให้แกมาเป็นคนขับรถก็ขับรถไปสิวะนี่ไม่ต้องมาสั่นแล้วแหน่ไปทำเรื่องอื่นได้ไหมตอนเนี้ยฉันร้อนฉันเหนื่อยฉันอยากกลับบ้านแกรีบพาฉันกลับบ้านหน่อยได้ไหมฮะเฮ้ย อย่างเอาอีเนี่ยไปไกลฉันเลยนะมันรกหูรกตาฉันมากเลยแล้วแกรีบไปขับรถเลยก่อนที่ฉันจะไล่แกออก คนขับรถจะแน่นะทำเรื่องอื่นเนี่ย
คุณครับ รีบขึ้นรถเถอะครับ
นี่ แกจงใจหาเรื่องฉันใช่ไหมฮะไอ้ขี้ข้า ฉันบอกเลยนะว่าฉันอะไม่นั่งรถคันเดียวกับอีนี่
ได้ คุณนายไม่นั่งด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ นี่แกทำอะไรของแกไอ้ขี้ข้า
ก็คุณนายไม่นั่งรถกับผู้หญิงคนนี้ คุณนายก็เรียกรถกลับไปด้วยกัน
อะไรของแกเนี่ยฮะฉันเป็นคุณนายนะเป็นเจ้านายของแกนี่แกจำใส่กะโหลกแกไว้สิ อย่างนะถ้าแกไม่มีฉันเนี่ยที่ไหนเขาจะรับแกทำงานฮะการศึกษาก็ไม่มีหัวนอนปลายเท้าก็ไม่มี อย่างนะฉันเนี่ยเป็นคนดูแลแกมาตลอด แกคงจำไม่ได้สินะว่าผัวฉันเนี่ยเป็นผู้มีอิทธิพลขนาดไหนถ้าฉันโทรหาผัวฉันกริ้งเดียวเนี่ยแกไม่รอดแน่
คำก็ขี้ข้า สองคำก็ขี้ข้า ถึงผมไม่มีการศึกษาเนี่ยไม่เคยเรียนแต่เรื่องความมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นอ่ะ มันก็คงไม่ต้องไปเรียนในสถานศึกษาหรอกนะ ผมพูดถูกไหม คงรู้ถูกแล้วสิ เพราะว่าตัวอย่างอย่างคุณนายอ่ะก็มีให้เห็นต่อหน้าผมแล้วนี่ไง คุณนายมีการศึกษาที่ดี เรียนจบสูง แต่ก็โทษนะ ไม่มีมนุษยธรรม ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ไร้ซึ่งน้ำใจ คุณนายก็คงลืมไปแล้วสินะ ว่ารากเหง้าของคุณนายอะ แรกเริ่มอะมันก็ไม่ต่างอะไรจากผมหรอก ก็แค่คุณนายได้รับโอกาส ให้มีชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นอะก็แค่นั้นเองอะ
นี่แก
เดี๋ยว ฮัลโหลครับที่รัก อะไรนะ ฮะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง กี่ใบอะ ฮะ โอเคได้งั้น แค่นี้ก่อนนะผมติดธุระนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบกลับไป คุณ เรากลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิค่ะนี่แกทำอะไรนะ
อะไรของคุณนายเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สินี่นางนัท เธอก็เรียกรถไก่เองแล้วกัน รถคันนี้ ฉันจะซื้อให้เขา เพราะตอนนี้ ฉันรวยแล้วนะ <laughs> อ๋อ แล้วคุณนายก็จำไว้ให้ดีนะ ต้นไม้ที่สูงอ่ะ มักจะไม่ลืมราก และคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะ เขาจะไม่ลืมจุดเริ่มต้น คุณครับ เรากลับมาเถอะครับเดี๋ยวผมไปส่งคุณเอง
เดี๋ยวสิไปนี่ เดี๋ยวก่อนหยุดก่อนนี่หยุดก่อนสิไอ้ยี่ข้าจะหยุดก่อนหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย Impossible
ลุงครับ ลุงเป็นอะไรเปล่าครับ คุณ ที่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณเป็นใครแล้วคุณมีสิทธิ์อะไรมายุ่ง
ดูคุณแล้วก็มีการศึกษาดีนะ แต่ทำไมไร้คุณธรรมแบบนี้ ระวังเวรกรรมจะตามสนองนะ
เวรกงเวรกรรมอะไรฉันไม่เคยเห็น ฉันไม่มีเวลามาสนทนาเรื่องไร้สาระแบบนี้กับพวกคุณหรอกนะ เพราะว่า โครงการในมือฉันเนี่ย มันสำคัญกว่าชีวิตพวกคุณอีก อ๋อ แล้วก็ระวังมันหลอกเอาเงินนะ พวกคนมีคุณธรรมทั้งหลาย
ลุงครับ ลุงหิวข้าวใช่ไหมครับ งั้น ลุงรอตรงนี้ก่อนนะ กวาง ไปฝากดูแลคุณลุงก่อนนะ เดี๋ยวมา
ได้ค่ะ
คุณลุงกินขนมปังก่อนนะ ค่อยๆกินสิลุง ค่อยๆสิลุง ตอนนี้ผมอยู่ข้างบริษัทแล้วครับ พอดี เกิดเรื่องกระทันหันนิดหน่อย เดี๋ยวให้พนักงานมารับคุณลุงข้างบริษัทเราหน่อยนะ คุณลุงครับ ผมต้องรีบไปก่อนแล้ว พอดีผมมีธุระนิดหน่อย กวาง เดี๋ยวฝากดูแลคุณลุงหน่อยนะ ไปก่อนนะ
นี่เจ้านายของคุณรู้จักเวลาบ้างไหม ฉันนั่งรอจะชั่วโมงกว่าอยู่แล้วเนี่ย เอกสารเนี่ยจะเซ็นไหม
เจ้านายคะ
คุณไหม คุณออกไปรอข้างนอกก่อนได้เลย
ค่ะเจ้านาย
ผมต้องขอโทษทีนะ ที่ทำให้คุณรอนาน
ที่แท้คุณก็เป็นประธานบริษัทนี่เองเหรอคะ เรื่องข้างนอกเมื่อกี้อ่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันจริงๆค่ะ เรามาคุยเรื่องโครงการกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ สัญญาเรายังเซ็นกันอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย สัญญาเนี่ย เราควรเซ็นกันตั้งนานแล้วเหมือนกัน
ต่อไปนี้อ่ะเราก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วนะคะ เออ นี่คุณเซ็นยกเลิกโครงการเราทำไมคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณรู้ไหม เรื่องเล็กๆน้อยๆของคุณอ่ะมันทำให้ผมเห็นถึงพฤติกรรมของคุณ ผมต้องขอบคุณคุณลุง ที่ทำให้ผมเห็นว่า คุณเป็นคนแบบไหน
นี่คุณคิดดีแล้วใช่ไหมคะ แค่ลุงขอทานคนนั้นเนี่ยนะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำโปรเจกต์ใหญ่เนี่ยเพื่อนำมาเสนอคุณเลยนะคะ
ไม่ว่าโปรเจกต์จะใหญ่แค่ไหน มันแค่โปรเจกต์ และเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องของการเซ็นสัญญาหรือว่าไม่เซ็นสัญญา เพียงแค่คุณ มันไม่คู่ควร
เออ งั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวเรื่องสัญญาเนี่ย คุณก็เซ็นให้ฉันก่อนเพื่อ โครงการของเราแล้วก็ส่วนเรื่องคุณลุงขอทานคนนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปขอโทษเขา แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้อ่ะคุณก็ลืมไปคิดว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยละกัน แบบนี้อ่ะคุณว่าโอเคไหมคะ
ผมแค่ล้อเล่นคุณนะ ผมขอโทษนะที่แกล้งคุณ
โอเคค่ะมันเป็นเรื่องล้อเล่นกันส่วนสัญญานี่ก็
สัญญา สัญญาอะไรกัน อ๋อ ผมลืมบอกไปนะ ถ้าผมไม่เคยล้อเล่นกับคนแปลกหน้า
แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลังละกัน
ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยคุณไม่เข้าใจอีกเหรอ สิ่งที่คุณพูดเหยียบไปอ่ะ มันไม่ใช่แค่ขนมปัง แต่มันคืออนาคตของผมทางชีวิต ไป
เรา
เออช่างมันเถอะช่างมันเถอะไหนวันนี้แกซื้ออะไรเป็นของขวัญวันเกิดแม่
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็แค่เป็นกำไลไข่มุกก็แค่นั้นเอง
นี่พี่ก็ซื้อมาเหมือนกัน พี่ว่าแม่ต้องชอบแน่ๆเลย
แม่ต้องชอบแน่นอนอยู่แล้วก็ของที่เราซื้อมามันแพงทั้งนั้นน่ะ รีบไปหาแม่กันเถอะอยากรู้จะแย่แล้วว่าแม่จะดีใจแค่ไหน
ไปไปไป
แม่สวัสดีค่ะ
แม่คะสวัสดีค่ะ แม่คะ วันนี้วันเกิดแม่หนูซื้อกำไลมาฝากแม่ด้วยนะคะแม่ลองดูว่าแม่ชอบไหม
ขอบใจมากจ้ะลูก ของที่ลูกซื้อมาให้แม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไร แม่ก็ชอบทั้งนั้นแหละ
แม่ไม่ต้องสนใจของพี่หมูแม่ดูของหนูนี่ นี่ค่ะแม่ นี่กำไลไข่มุกสวยไหมคะแม่ หนูว่ามันต้องเหมาะกับแม่มากๆแน่เลยค่ะ ไม่รู้จะพอดีกับแม่หรือเปล่าเอามาลองดูก่อนนะคะแม่ โอ้โหพอดีกับมือแม่เลย
ขอบใจมากจ้า แต่ลูก แม่ว่าทุกครั้งที่ลูกมาเยี่ยมแม่ ลูกไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินซื้อของเยอะแยะขนาดนี้เลย เงินแต่ละบาทน่ะ มันไม่ได้หามาได้ง่ายๆนะ แม่ว่าลูกควรจะเก็บเงินไว้ใช้ส่วนตัวของลูกเองด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่แม่เก็บไว้ใช้เถอะค่ะของชิ้นเนี้ยก็ไม่ได้ราคาแพงอะไรสักหน่อย อ๋อแม่เดี๋ยว นี่ แม่คะเอาเงินนี่นะคะเก็บไว้ใช้ถ้าแม่อยากได้อะไรนะแม่ซื้อได้เลยตามใจแม่เลยนะคะไม่พอก็บอกหนู
แม่คะ ของหนูก็มีค่ะ เดี๋ยวแม่เอาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่เลยนะคะ
ขอบใจมากจ้ะลูก แม่เห็นลูกสองคนมีธุรกิจทำเอง แบบเนี้ยแม่ก็สบายใจแล้ว นอนตายตาหลับแล้วล่ะลูก
อืมแม่ก็พูดไป โอ๊ย ทำไมที่นี่ยุงเยอะจังเลยคะเนี่ย
นั่นสิคะ
ใช่ลูก อยู่บ้านนอกอ่ะ ยุงมันก็เยอะแบบนี้แหละ ไหนจะป่าเขาล้อมรอบบ้านเราแบบเนี้ย เออ เดี๋ยวลูกสองคนน่ะ นั่งพักสักแป๊บก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปดูฝนก่อนไม่รู้กลับมาหรือยัง
ค่ะ
จ้ะ
อืมพี่เหมย ระหว่างรอกินนิทานตะวันกันไหม
รอเลยล่ะ
ไม่ได้กินมาตั้งนานแล้วว่า ไม่รู้จะอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า
พี่เหมยกับพี่กวางเขาน่าจะมาถึงกันแล้วเนาะ อ้าวแม่ สวัสดีค่ะ
ฝน แล้วนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากแดดมาไม่ร้อนหรือไงเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแม่หนูชินแล้ว เออแม่คราวแล้วแม่บอกว่าที่บ้านยุงเยอะใช่ไหมคะ นี่หนูซื้อนี่มาให้ ยากันยุง อันเนี้ยแบบจุดเอาไว้จุดวางไว้ตามบ้านนะคะ ส่วนอันนี้แบบฉีดค่ะ แม่ก็เอาฉีดตามตัวนะ นี่ค่ะ
โอ้ยดีเลยลูกขอบใจมากนะช่วงเนี้ยยุงที่บ้านเยอะมากเลย เออเนี่ยเรารีบเข้าไปข้างในกันเถอะพี่เหมยกับพี่กวางอ่ะนั่งรออยู่ในนี้แล้ว
โอเคค่ะ มีเค้กนี่เดี๋ยวเอาไปเป่าด้วยเลยเนาะ
ได้จ้ะลูกไป
ค่ะ พี่เหมยพี่กวางหนูกลับมาแล้ว สวัสดีค่ะ
ฝน วันเกิดแม่ทั้งทีอ่ะ แกซื้อให้เค้กมาฝากแม่เองเหรอ
อืม นั่นน่ะสิ นี่แกไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าตอนนี้แม่อายุก็เยอะแล้ว คนอายุเยอะๆอ่ะไม่ควรกินของหวานๆมันไม่ดีต่อสุขภาพ ใช่ไหมพี่เหมย
ใช่
พี่คะ ไม่ใช่หนูไม่รู้นะคะ ว่าแม่เขามีอายุเยอะแล้ว แต่ว่าหนูแค่อยากจะซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่เขาเฉยๆ วันเกิดแม่อะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวเองนะคะ ส่วน ของที่แม่อยากได้อะเดี๋ยวตอนเย็นหนูค่อยพาแม่ไปในเมือง ถ้าแม่เขาอยากได้อะไรค่อยซื้อเอาก็ได้
เอาละเอาละลูกๆเอางี้ ฝนเข้าไปทำกับข้าวให้แม่กินหน่อยวันนี้แม่อยากชิมฝีมือลูกของอ่ะอยู่ในตู้เย็นหมดแล้วเดี๋ยวแม่เคลียร์อะไรตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวแม่ตามเข้าไปจ้ะ
ได้ค่ะ
เหมยกวาง ที่ทำไปเมื่อกี้มันหมายความว่าไง พวกแกพูดกับน้องไปแบบเนี้ยมันไม่แรงไปหน่อยเหรอ
แม่คะ พวกเราสองคนน่ะไม่ได้พูดหรือด่าน้องอะไรเลยนะคะ
แกดูถูกน้อง เหมือนว่าน้องฐานะยากจนต่ำต้อยกว่าพวกแกงั้นเหรอ นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าสมัยก่อนอะ บ้านเรายากจนแค่ไหน ฝนเป็นคนเดียว ที่เสียสละให้พี่ๆสองคนเรียนหนังสือจนจบ มีงานดีๆทำ มีเงินสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง แต่พวกแกกลับดูถูกน้องมาโดยตลอด ฉันเห็นพวกแกดูถูกน้องมาตั้งแต่เด็กจนโต จนแม้กระทั่งวันนี้ เป็นวันเกิดของฉัน พวกแกก็ยังไม่หยุดทำ วันเนี้ย ฉันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ถ้าคืนพวกแกยังเป็นแบบนี้อยู่นะ พวกแกไม่ต้องมาเหยียบบ้านหลังนี้แล้ว
แต่ว่าแม่คะ พวกเราสองคนไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆนะคะแม่
พวกแกไม่ต้องมาพูดอะไรแล้ว ฉันได้ยินมาโดยตลอด พวกแกออกไปเลย ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ออกไปสิ
ทุกคนคะกับข้าวเสร็จแล้ว อ้าว แม่แล้วพี่เหมยกับพี่กวางเขาล่ะคะหายไปไหน
ฝน แม่ ไล่พวกพี่เขากลับไปแล้ว
ฮะ อะไรนะคะ ไล่กลับไปแล้ว หมายความว่ายังไงคะแม่
ฝน แม่รู้นะ ว่าลูกรู้สึกยังไง ลูกไม่ต้องทนอีกต่อไปแล้ว เราเข้าบ้านกันเถอะ ฝน ฝนลูก ข้างนอกอากาศร้อนอ่ะ มาดื่มน้ำเย็นๆในนี้ก่อนไหม
ค่ะแม่แป๊บนึงนะคะ
เร็วๆนะลูก
ค่ะแม่กำลังจะเข้าไปแล้วค่ะ แม่อากาศวันนี้นี่ร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยหนูว่าเดี๋ยวหนูไปทำรวมมิตรให้แม่กินดีกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้กินอะไรหวานๆเย็นๆจะได้สดชื่นเนาะ
ได้จ้ะลูกขอบใจมากนะ แม่กินอะไรก็ได้จ้ะ
เอ๊ะแม่นั่น ตุ่มยุงกัดแม่เหรอ เฮ้ยที่แขนก็มี นี่แม่ไม่ได้ฉีดสเปรย์ที่หนูซื้อให้เมื่อกี้ใช่ไหม ว่าแล้วงั้นแม่นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้ ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยดูสิ แม่เอาแขนมาเดี๋ยวหนูฉีดให้ มาเอาขามาแม่ยื่นขามา ถูถูถูด้วยแม่จะได้ทั่วถึง นี่น้ำที่แม่เตรียมให้ใช่ไหม ขอบคุณนะคะ
แม่คะ
ฉันไล่พวกแกไปแล้วนี่ แล้วยังกลับมาทำไมอีก
แม่คะ เมื่อกี้ ที่แม่พูดกับพวกหนูอ่ะ พวกหนูมาคิดแล้วนะคะ พวกหนูพูดกับน้อง แรงจริงๆค่ะ พวกหนูสำนึกผิดแล้วนะคะแม่ แล้ว พวกหนูก็ไม่ได้ไปไหนพวกหนูก็ไปแวะซื้อของกันมานะคะ เนี่ยค่ะ น้ำฝน เมื่อกี้พี่ขอโทษนะ ที่พี่สองคน พูดเมื่อกี้ พี่สองคนพูดแรงไปจริงๆอ่ะ
ฝน พี่ก็รู้สึกผิดไปแล้ว พี่ขอโทษนะ พี่ ไม่น่าพูดทำร้ายน้ำฝนแบบนี้เลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่ พวกพี่พูดอะไรไปอ่ะหนูจำไม่ได้แล้ว
อ้อ นี่ พี่ไปซื้อของมาพี่เห็นเสื้อน่าจะเหมาะกับฝนดี พี่เลยซื้อมาฝากฝน ลองดูนะว่าชอบไหม
จริงเหรอคะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
แล้วก็ยังมี นี่อีกนะ พอดีช่วงนี้พี่อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่อยู่พอดีน่ะอันนี้พี่ให้น้องนะ
โอ้ยพี่ หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะรถแพงขนาดนั้นน่ะ อีกอย่างหนูก็ขับไม่เป็นด้วย หนูขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าๆของหนูอะแบบนั้นอะดีแล้ว
ขับไม่เป็นก็ไปฝึกได้นี่ เดี๋ยวค่าเรียนพี่ออกให้เองนะ
ฝน พี่เขาตั้งใจจะให้ลูกอ่ะ ลูกก็รับของพี่เขาไว้เถอะ จะได้ไม่เป็นการเสียน้ำใจพี่ๆเขาไง
อย่างนั้นก็ได้ค่ะ หนูขอบคุณพวกพี่มากๆเลยนะ
มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะเป็นพี่น้องกันอ่ะ เป็นพี่น้องกันอ่ะต้องรักกันรู้ไหม แล้วก็คอยช่วยเหลือกันในตอนที่ยากลำบาก
ค่ะแม่ พวกหนูเข้าใจแล้วค่ะ
เมื่อกี้ แม่ไล่พวกหนูออกไป พวกหนูยังไม่ได้กินข้าวกันเลย ตอนนี้